นู่นนู่นได้แล้วนั่นเตรียม เดี๋ยวพอทิปเองโยนนั่น ไปนั่นวิ่งไปนู่น นู่น
อะไรเงี้ยนกกราวรำตีนกกราวอะไรเงี้ย
เองจับไปใส่ถังเลย
แล้วก็ นกกราว
เออไปเทก่อน
จับมันกระดานมานังเกี้ยว
ไปจับ
จงมามา
เอาวะยายลง
อืม
ลง
เย็น
เฮ้ย มา
อืม
เย็น
มันกราวเลยว่ะ
อืมเอาจับไป
คุมปัตนา ฮะ
นี่เราในคางเนี่ย
ตามข้าง
มาป้าลังประมาณตัว
โอ้โหโอ้ขนาดหลบหน้ามาโอ้ทางจุดจะ ป้าทำมวยอะไร ป้าโนกราวข้าง
ไหน
เด้งข้างนี่เลย
จับกินกระเต็งเหรอ
โอ้คง
ตาไปบ้านก่อนแล้วตาไม่ได้เอาไป
អក់លោ ទៅស៊ី อะไรโน่อะไรโน่
อืม
โน่เออ โน่
เอ๊ะ
รับ เฮ้ยไม่ คือตัว ไม่มาเนี่ย
จับไปจึงเนี่ยไปจึง
ป้า ยังพรึบเลยมั้ย ผมไม่จึงตัวก็เวียจ้ะ
แตงโมออก
họ mua mày plau គ្នារត់
แต่นันน่ะ เอออยากไปดิ
ไตรไหนมาไตรไตรไหนเจ็บสนายหน่อยเด้อ ปากจึงเด้อ
คมคมเล็กเลยนะ โอ้สนามทุ่ม
ไม่จริงแต่จูเร่นี่ไม่ไง
สนามทุ่มเลย
ได้แล้ว
โอ้กินเลย
อืม
ยอดสุดยอดจริงเลย
ปลากำเพลือยเอง ยังได้ปลากำเพลือย
เอาไปต้มยำกินคนเดียวเลยเด้อ
อืม
ตัวหนึ่งได้เลยกินคนเดียวเลย
มีที่เคาะนี่ให้นี่ปักจึงไว้ไหม
กลุ่มทุ่มเลยอังแค่ยัง แบบทีนี้ อืมเอ้าเอาไหม เอาเลือกไหม
มีหอยแครง เพราะนั้นเอาปลาไปเก็บกัน
ไปนู่น
เนี่ยจะโอ้แล้วเลย
เออไปเท
พี่นั่นจับปลากระตานนี่เด้อ เก็บกระตีนของได้วะ